เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่อง คนองกรุง บริษัทผู้สร้างคือนครพิงค์ภาพยนตร์สี่สาวเลือดนักสู้จากสี่ทิศตะลุยแหลกชายเก่งกาจมีมากหญิงอย่างนี้มีที่ไหน กับภาพยนตร์ไทย เรื่องคนองกรุง นำแสดงโดยสมบัติเมธานี สุทธิสาพัฒนุชโสภาสถาพร เมตตารุ่งรัตน์ โขมพัฒน์อัธยา ปริมประภาพร ดามดัสกร คมอัคเดชศรัทธา จอมใจจริน วิภาวดีตรียกุล กำกับการแสดงโดยสมาน ชนะคราประยูร อำนวยการสร้างโดยกมลวรรณสันเพชร เป็นภาพยนตร์ 35 มม สี อุลตราสโคปบันทึกภาคเสียงในฟิล์ม ฉายเมื่อวันที่ 26 มกราคม ในปีพ.ศ. 2516 ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง สำหรับเรื่องย่อคนองกรุง เริ่มมาจากท่านนายพลผู้บัญชาการหน่วยพลร่มพิเศษ ได้เรียกสี่สาวพลร่มที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเข้ามาพบ ซึ่งท่านได้คัดเลือกผู้มีความสามารถสูง จากพลร่มหญิงทั้งหมด อันมีมยุรีแสดงโดยสุทธิสาพัฒนุชวิชุดาแสดงโดยคมพัฒน์อัธยา บุษยานำแสดงโดยเมตตารุ่งรัตน์และมาลินีแสดงโดยโสภาสถาพร ท่านนายพลบอกกับสี่สาวพลร่มว่าจะใช้ให้ไปราชการลับสุดยอด แต่ไม่รับรองชีวิตว่าจะเป็นหรือตายทุกคนไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับถ้าใครไม่สมัครใจก็ขอให้ถอนตัวได้แต่สี่สาวพลร่มสมัครใจที่จะทำงานในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจ ดังนั้น ท่านนายพลจึงอนุญาตให้สี่สาวพลร่มได้อยู่พักผ่อนและหาความสำราญได้ตามใจชอบพร้อมกับมอบเงินจำนวนหนึ่งให้เป็นพิเศษอีกด้วย พร้อมกับบอกให้ทุกคนทราบว่างานที่ทั้งสี่ที่จะทำนั้น จะรับทราบได้จากนายพลยศพันตรีคนหนึ่งซึ่งจะพบกันในวันออกปฏิบัติงาน สี่สาวกลับมาที่พักซึ่งอยู่รวมกันปรึกษากันว่าจะต้องเที่ยวให้สนุกเพราะไม่แน่ใจว่าการทำงานที่ได้รับมอบหมายครั้งนี้จะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ ต้องใช้เงินที่ได้รับมาจำนวนนี้ให้เกลี้ยงให้หมดและจะได้กลับเข้าค่ายภายใน3วันที่ได้รับอนุญาตและทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะต้องเดินทางเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพและออกเดินทางเช้าในวันรุ่งขึ้น สี่สาวสลัดความเป็นพลร่มหญิงทิ้ง ออกเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยมีมอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะอย่างคึกคะนอง เมื่อถึงกรุงเทพทั้งสี่ตระเวนหาจับจ่ายข้าวของเครื่องแต่งตัวอย่างสนุกสนานเป็นที่วุ่นวายตามร้านรวงทั่วกรุง มีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมของดาราดาวยั่วชอบจับจ่ายเครื่องแต่งกาย ทั้งสี่สาวได้พบกับสาวสังคมชั้นดาราเข้าอันมีผู้แสดงในเรื่องคือ ปริมประภาพร จอมใจจริน วิภาวดีตรียกุล จากการที่ได้พบกันครั้งนี้ทำให้ทั้งหมดเกิดการเขม่นกันขึ้น ในที่สุดก็ต้องวางมวยกันเป็นที่เผ็ดร้อน ร้อนถึงตำรวจที่ต้องทำงานอย่างหนัก เสร็จจากการตระเวนซื้อข้าวของจนที่พอใจแล้วสี่สาวในคราบของชาวกรุงก็ตระเวนกรุงต่อไปอีก และไปเจอเข้ากับแก๊งมอเตอร์ไซค์อันธพาลเข้าโดยมีทวนแสดงโดยดามดัสกร เป็นหัวหน้าและมีลูกน้อง 4-5 คน ทวน นำสมัครพรรคพวกเข้ามาลวนลามสี่สาวทันที โดยทวนเองก็ไม่ทราบว่าสี่สาวคือพลร่มหญิงผู้กล้าหาญ ฉากการต่อสู้และขับมอเตอร์ไซค์อันโลดโผนจึงเกิดขึ้นอลเวงไปทั่วกรุง แต่แล้วสี่สาวเขาใช้ความฉลาดหลอกล่อทวนกับพวกร่วมแก๊งมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาไปพบกับสายตรวจของตำรวจพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์จึงจำเป็นต้องแยกย้ายกันหนีไปเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้รอดพ้นสายตาของชายหนุ่มสวมแว่นดำคนหนึ่ง ซึ่งตามดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆและทราบชื่อภายหลังว่าชื่อยอดธงแสดงโดยสมบัติเมธานี ในค่ำนั้นเองภายในบาร์ของพวกวัยรุ่นแห่งหนึ่งสี่สาวได้ไปเที่ยวหาความสำราญอย่างสนุกสนานโดยมีหนุ่มหน้าตาดี3คนเชิดแสดงโดยพนมนพพรยอดแสดงโดยสถาพรจินดาพร จักรแสดงโดยคมอัครเดชนั่งให้ความสนใจสี่สาวอยู่อีกมุมหนึ่งในขณะเดียวกันนั้นทวนกับพวกก็ได้มาติดต่อกับผู้จัดการบาร์ในเรื่องค้าของเถื่อนและมาพบกับสี่สาวโดยบังเอิญอีกครั้งหนึ่งจึงคิดแก้เผ็ดสี่สาวที่หลอกให้พวกตนไปเจอกับสายตรวจเข้า ด้านสี่สาวเมื่อเจอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ เห็นว่าพวกตนจะสู้กับพวกวายร้ายไม่ได้จึงทำให้เหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตเสียเวลา จึงทำทีให้ความสนิทสนมยักคิ้วริ้วตากับหนุ่มน้อยหน้ามนทั้งสามที่สนใจในพวกของตนคือจักรเชิดยอดหนุ่มทั้งสามดีใจที่มีพวกผู้หญิงให้ท่าและเมื่อเห็นผู้ชายเข้ามาลวนลามเช่นนี้ ทั้งสามจึงเข้ามาขัดขวางเกิดการต่อสู้กันขึ้นเป็นการใหญ่ ในระหว่างการต่อสู้ หนุ่มลึกลับก็ได้แอบโทรบอกตำรวจและเข้าช่วยเหลือในการต่อสู้อีกด้วย การต่อสู้ดำเนินไปจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทั้งหมดจึงแยกย้ายหนีไปก่อนจากกันสี่สาวพลร่มและหนุ่มทั้งสามได้นัดพบเจอกันอีกครั้ง เว้นแต่หนุ่มลึกลับเท่านั้นที่หายไป โดยทำให้มยุรีแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ชายทะเลแห่งหนึ่ง ทั้งสี่สาวปรากฏตัวขึ้นที่นั่นภายใต้ชุดอาบน้ำที่งามหรูและได้พบกับสามหนุ่มและผู้ลึกลับทั้งสี่ทำความรู้จักกัน และแยกย้ายกันไปหาความสำราญโดยการเล่นสกีขี่จักรยานน้ำล้วนแต่เป็นที่สนุกสนานอย่างยิ่งทำให้ทั้งหมดสนิทสนมกันอย่างรวดเร็วขึ้นเมื่อถึงกรุงเทพแล้วทั้งหมดก็นัดไปเที่ยวกันอีกโดยแยกคู่กันเที่ยวเลยทีเดียว มาลินีไปกับยอดธง วิชุดาไปกับเชิด บุษยาไปกับยอดและมาลินีไปกับจักรทุกคู่ต่างไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเพราะมีเวลาเหลือน้อยเนื่องจากฝ่ายหญิงจะต้องไปปฏิบัติงานสำคัญและทั้งหมดก็มีความพอใจซึ่งกันและกันจนเกิดเป็นความรักก่อนที่วันแห่งความสนุกสนานจะสิ้นสุดลงทั้งหมดได้นัดพบกันไปพบกันที่หน้าบาร์ที่เคยพบกันครั้งก่อนก่อนที่ทุกคนจะจากกัน เช้าวันใหม่ทั้งสี่สาวเดินทางโดยพาหนะมอเตอร์ไซค์คู่ชีพเพื่อไปยังที่นัดหมายกับสี่หนุ่ม ในระหว่างทางตำรวจได้ขอตรวจใบขับขี่แต่สี่สาวไม่ได้นำติดตัวมาด้วย จึงไม่ยอมหยุดให้ตำรวจตรวจและพากันขับหนีเอาตัวรอดฝ่ายตำรวจก็ไล่กวดไม่ลดละความพยายาม ฉากขับเคี่ยวกันทางมอเตอร์ไซค์จึงเริ่มขึ้นอีกครั้งทั่วกรุงเทพ จนกระทั่งทั้งสี่สาวต้องทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ หนีขึ้นไปแอบอยู่บนรถบรรทุกคันหนึ่ง ซึ่งมีผ้าใบผืนใหญ่คลุมของไว้ด้านหลังตำรวจตามไม่พบและเลยไปแต่ทั้งสี่สาวยังไม่ทันได้ลงรถรถคันดังกล่าวก็เคลื่อนตัวออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็วทั้งสี่สาวจึงติดอยู่บนรถต่อไปขณะที่อยู่บนรถนั้นทั้งสี่ได้พบว่าในลังไม้ที่ซุกซ่อนมานั้นได้บรรจุปืนและกระสุนปืนไว้อย่างมากมายแต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็พอดีรถเลี้ยวเข้าโกดังเก็บของคนงานหลายคนจึงช่วยกันเปิดผ้าใบเพื่อนำของมาลงก็เจอสี่สาวอยู่ในรถพอดีทั้งหมดจึงช่วยกันจับตัวทั้งสี่สาวการต่อสู้จึงเกิดขึ้นอีกครั้งปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเป็นของทวนซึ่งดำเนินการค้าของเถื่อนนั่นเองในขณะที่การต่อสู้ดำเนินอยู่ทวนมาพบเข้าพอดีจึงใช้ปืนบังคับให้สี่สาวยอมจำนนและจับขังเอาไว้ฝ่ายยอดธงยอดเชิดและจักรยืนรอสี่สาวที่นัดหมายไว้อย่างกระวนกระวายที่หน้าบาร์ก็พอดีมีลูกน้องของทวนได้มาบอกทางผู้จัดการบาร์ว่ามีผู้หญิงสี่คนติดเข้าไปในรถและเข้าไปในโกดังเก็บของและขณะนี้ได้ถูกควบคุมขังเอาไว้ ขณะที่ยอดธงแอบได้ยินนั้นก็คิดว่าจะเป็นสี่สาวที่ตนรอแน่ๆ จึงพาพวกสะกดรอยตามไป ในขณะเดียวกันนั้นสี่สาวก็หาทางช่วยเหลือตัวเองกันอยู่จึงออกอุบายให้มาริลีนเปลือยกายแกล้งชักดิ้นชักงออีก3คนคอยช่วยพยาบาลและบอกกับยามผู้ควบคุมว่ามารินีเป็นโรคต้องการผู้ชายเพราะเป็นโรคขาดผู้ชายไม่ได้ขอให้ยามที่คุมนี้ช่วยแก้ไขให้ด้วย ยามหลงเชื่อพอเข้าไปในห้องขังก็ถูกสี่สาวลุมกระทืบและทลายซ่องออกมาการต่อสู้กับเหล่าร้ายก็ดำเนินขึ้นเป็นเวลาพอดีกับยอดธงและพรรคพวกติดตามมาทันเวลาพอดีและเข้าช่วยเหลือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าเหตุการณ์จะสงบลงได้ก็เล่นเอาทุกคนบอบช้ำไปตามๆกันเมื่อเหตุการณ์สงบลงมายุรีก็ได้บอกกับยอดธงว่าพรุ่งนี้พวกของเธอทั้ง4คนก็จะต้องจากกรุงเทพไปแล้วและขอให้ยอดธงและพวกไปส่งพวกเธอด้วยโดยนัดแนะให้ไปพบกับเธอที่บนเส้นทางแห่งหนึ่ง ในเช้าวันรุ่งขึ้นยอดธงและเพื่อนไม่มาตามนัดทั้งสี่สาวจึงจำเป็นต้องควบมอเตอร์ไซค์คู่ชีพกลับค่ายด้วยอาการเศร้าสร้อย เช้าตรู่ในวันที่ทั้งหมดจะต้องออกปฏิบัติงาน เหตุการณ์ทั้งสี่สาวพลร่มไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ก็ได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวอย่างคาดไม่ถึง เหตุการณ์อันนั้นจะเป็นเช่นไร และตื่นเต้นแค่ไหน หรือจะลงเอยด้วยวิธีใด ขอให้ท่านผู้ชมติดตามชมตอนจบต่อไป กับภาพยนตร์ไทยเรื่องคนองกรุง และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องคนองกรุง สำหรับหนังเรื่องคนองกรุง ปัจจุบัน ไม่มีฟิล์มหลงเหลืออยู่ให้ท่านชม ไม่ว่าจะเป็น กากฟิล์ม รวมทั้งการบันทึกเป็นวิดีโอ ก็ไม่มีการบันทึกลงสำหรับจำหน่ายหรือให้ท่านชม ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆหนังไทยทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Cinemaya Studio เพื่อจะได้มีคลิปให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต เรื่องย่อหนังไทย และอื่นๆที่จะตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ทุกสุดสัปดาห์ สำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ